ส่วนใหญ่เวลาบาดเจ็บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทั่วไปนักกีฬาอาชีพเนี่ย มันเกิดได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นแบบขณะซ้อมหรือว่าขณะแข่งขัน
ครับ
ถ้าแบ่งเป็นเอาระยะเวลาเนี่ยส่วนใหญ่อันแรกคือระยะเฉียบพลัน คืออุบัติเหตุกระแทกทันทีพวกเนี้ยหรือว่า มีใครมา กระแทกเราพวกนี้ก็จะเกิดพวกแผลมีอะไรกระทบกระแทกเกิดแผลเกิดข้อหรือเอ็นอักเสบ
ครับ
ถ้าเป็นมากแรงมันเยอะมากอาจจะถึงขั้นกระดูกหักข้อเคลื่อน
ครับ
อันนี้คือเกิดทันที
ครับ
นะอันที่สองก็คือเป็นอะไร เขาจะเรียกว่าเรื้อรังหรือว่า overuse ที่เราเคยพูดเราพูดไปเมื่อตอนแรกอ่ะ
ครับ
อันนี้มันส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการใช้งานที่มันหนักเกินไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อเรามีพลังสัก10หน่วย แต่เราไปใช้แบบ15หน่วย
อืม
มันเกิดการล้าขึ้นของกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูก เนาะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนักกีฬาพวกมาราธอนมีการวิ่ง40โล
อืม
ใช่ไหมนักกีฬายกน้ำหนัก ต้องซ้อมยกวันหนึ่งยกเช้ายกกลางวันยกเย็น หรือพวกนักกีฬาพวกอะไรนะ ไตรกีฬา
การกีฬา
มันต้องมีการว่ายน้ำ
โหหนักเลยครับอันนี้อืม
ยาวๆ พวกนี้มันก็จะเกิดลักษณะที่เขาเรียก
ซ้อมเยอะด้วยอืม
overuse หรือว่า repetitive เนาะ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่เป็น overuse ก็คือเราในปัจจุบันเนี่ยเด็ก เล่นกีฬาตอนตั้งแต่อายุน้อยๆแต่เราต้องยอมรับว่าโครงสร้าง
ครับ
กระดูกและกล้ามเนื้อของเด็กอ่ะ มันยังไม่ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่งั้นการเราจะเห็นว่านักกีฬาวันนี้เด็กตัวแค่เนี้ยไปแข่งทีมแล้ว
อืม
ท่านเอกเคยเห็นไหม
เคยเห็นครับเยอะเลยครับผมก็มีคนไข้แบบนี้เยอะเหมือนกัน
เยอะเลย งั้นพวกนี้จะมาหาเราด้วยการบาดเจ็บได้ง่ายเพราะว่าหนึ่งคือการฝึกฝนเนี่ยมันหนักไปมากกว่าการยอมรับของโครงสร้างของเขาเอง
ครับ ครับ
มันก็จะไปทำให้เขามีอาการบาดเจ็บสุดท้าย ถ้ามีปัญหาขึ้นมาก็จะมีภาวะข้อเสื่อม เร็ว
เร็วกว่าปกติ
แล้วก็จะมีผลต่อการ คือส่วนใหญ่บางคนอาจจะอยากเป็นอนาคตเป็นทีมชาติไทย
ครับ
มันจะไปไม่ถึงเพราะว่ามันมีการบาดเจ็บระหว่างทาง
ครับ ครับ
นั้นเราจะทำไงให้เขาเมนเทนมันต้องพอดี โค้ชบอกว่าวิ่งเลย เต็มที่แต่กระดูกมันไม่ถึงอ่ะ
ครับ
นั้นมันต้องเหมาะสมตามอายุ
ครับ
ก็จะเป็นภาวะ2อันก็คือภาวะเฉียบพลันกับภาวะเรื้อรัง ครับ